ครับสวัสดีครับ อ่าตอนนี้ขึ้นตะแกรงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ จะได้อธิบายว่าตะแกรงขึ้นอย่างไรนะครับ อ่าอันดับต้นอันดับแรกนะครับที่เราจะขึ้นตะแกรงนะครับ เราต้องมีตัว S นะครับเห็นไหม อ่าที่ร้านนะครับ จะใช้ตัว S หนึ่งตัวสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สี่ สาม สี่ ห้า ประมาณอ่าประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ตัวนะครับสำหรับตัว S นะครับ แล้วก็ พอขึ้นตัว S เราก็จะขึ้นตะแกรงนะครับ ตะแกรงมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตะแกรง อ่าสามสิบช่องนะครับตะแกรง กว้างประมาณหนึ่งเมตร ยาวเมตรครึ่งนะครับ นะครับ อันนี้คือตะแกรงนะครับ ตะแกรงก็บ่งบอกถึง อายุการขายนะครับ อ่าขึ้นตะแกรงแล้วนะครับ นะครับขึ้นตะแกรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตะแกรงตอนขึ้นก็อย่าให้ไปบังร้านคนอื่น อันนี้ไม่มีร้านใครแล้วก็ขึ้นได้ และตอนทำงานนะครับต้องมีน้ำเย็นนะครับ มีน้ำเย็นด้วย จะได้ไม่ร้อน ก็ต้องดื่มน้ำมะพร้าว หรือว่าสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ โอเคครับสำหรับคลาสนี้การขึ้น ตัว S แล้วก็ตะแกรงครับ